อยากทราบว่าแท้งบ่อยๆเกิดจากอะไรคะ อันนี้ก็เป็นคำถามที่ต้องตอบยาวเหมือนกันนะคะ คือถ้าแท้งติดกันนะคะ จะต้องหาสาเหตุจิปาถะเยอะมาก แล้วก็ข้อเศร้าอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือหลายๆสาเหตุหาไม่เจอนะคะ สาเหตุที่เราหาเนี่ยเหมือนภูเขาน้ำแข็งอะค่ะ คือเราหาเฉพาะยอดนะคะ ที่พอหาได้ที่มีข้อมูล ส่วนใต้ฐานน้ำแข็งเนี่ยอีกมากมายที่เราไม่รู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆเคสนะคะ ที่ท้องแล้วแท้งติดกันเนี่ยหาสาเหตุไม่ได้นะคะ การหาสาเหตุของการแท้งซ้ำซ้อนนะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่หาสาเหตุของทั้งพ่อและแม่ก่อนนะคะ เรื่องโครโมโซมนะคะ ว่าเจาะโครโมโซมดูว่ามีแฝงโครโมโซมที่ปกติอะไรหรือเปล่านะคะ ดูเรื่องของคุณแม่นะคะ ว่ามีภาวะ antiphospholipid syndrome ไหมมีโรคอะไรแฝงอยู่หรือเปล่า เช่นโรคเบาหวานนะคะ โรคความดันโรคอะไรที่ทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อน โรค sle อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วยังไม่พอนะคะ ยังต้องในคุณแม่อาจจะต้องดูว่ามีภาวะเรื่องมดลูกพิการหรือเปล่านะคะ ก็คือมดลูกเป็นรูปหัวใจ มดลูกมีผนังกั้นนะคะ มีติ่งเนื้อในโพรงลูก blah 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 มีเนื้องอกมดลูกมากมายนะคะ พูดวันหนึ่งก็ไม่จบนะคะ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าแท้งซ้ำกันนะติดกันเลยนะคะ ย้ำนะคะว่าติดกันเลย3ครั้งขึ้นไปนะคะ ควรหาสาเหตุทุกคนนะคะ